เตี้ยหน่อยนะครับ แล้วไปเล่าแล้วเดี๋ยวพาตกน้ำมาดีกับ
เด็กหน่อยเดี๋ยวว่าเด็กหน่อยสองกลุ่ม เฮ้ยมาต่อหลังสิแม่นะมูแม่ เงียบ เอ้ยเงียบเงียบ
เงียบ
งูแหละ
แต่ก็อย่าตกถ้าตกก็จะหาคะแนน
ครับ
อย่าตกแหม
เงียบเงียบเงียบ
รับไปรับคืนรับคืน
โยกโยกแน่เลย
ไก่เยอะแล้วไก่
โอ้ยพี่ตายหมดเลย
บัวบัว
ไปแม่ไปแม่ไปแม่
มา
ไป
ตอนเลิกกับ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 สู้
ค่อยๆค่อยๆอย่าทำท่าสูงคะแนนดิ อย่าตกเด้อเดี๋ยวหาคะแนนเด้อ
มูมือตกมูมือตกตกได้แต่เฮาตกบ่ได้
เพราะคันคันเด็กน้อยตกเนี่ยเขาสิได้คะแนน
คนละ
นั่นล่ะไปก่อน
อย่าเพิ่งมาครับ
ใต้น้ำมันมองไม่เห็น นั่นล่ะ อย่าให้มันตกเด้อ
อย่าตกเด้อ
อย่าตกเด้อ ไหนตกกูตกเด้อ
เอ้ยว่าไงมึงระวังไม่แรงเด้อ ไอเป็นห่วงจะตกไป
ของพี่เกาซี่เป็นเด็ก
เอ้ยอย่า
เหยียบระวัง
อย่าลงหนักเลย ลง ผู้ลงผู้หนึ่ง เอ้ย
มันต้องอะไรกระตาม
หวาน
นิ้วเขาต้องหักกันแล้วตาม วันเอาสีไม่มีใครเกลียดเลยอ่ะ
ไปเร็วดิ
มันเดียว
เอาจังหวะครับ จังหวะเราสันขวา
ไม่น่าเดียว กันว่าตัดยีผ้าอย่างนี้
ไปซ้ำเด้อ
เอาเลยแขนแต่กลางแขน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามสามสาม
บ้ายะ
หอยน่ากลัวมาก
เป็นระยะห่างหน่อยเป็นระยะห่าง
แม่ไอ้เราเป็น
โอ้ยไอ้น้ำอย่าไปกลัวมัน
ไปเลย
แข็งเงี้ย แม่
ไป
เอาเริ่มสุด
ตรงนี้ไปคือยังไงเสียงเนี่ย
ๆต้องย่ำตกอะไรเอา
เบิ้งแม่บอลเบิ้งแม่
เอาอะไรมาเหลือ มาเหลือ
มาโถ
เอ้ยแม่งเหนียวเลยวะ
เรียกไม่ค่อย
วันหนึ่ง เรียบร้อย ไม่เหนียวเลยวะ
ไอ้เราติดตายแล้ว
เริ่มไม่ไม่ยอมตกใช่ไหม
คือเป็นยังไง
ไปเร็วไปแล้ว
ลงกันนะลงกัน
บาปกรรม
เอาละมา
เออแบบจริงค่ะ
โอ้ เนี่ยน่ารักกูเลย
ไปไปเรื่อย โอ้ยอยาก
ก้อนขึ้นก้อนขึ้น
นั่นเสือความอะไรไม่เตอร์
เรียสารเรีย ว้าย สาร
โอ้ย
โอเคเหรอ
ตั้นไปเดี๋ยวโต๊ะคุณไป
เรีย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  ต้องใส่ยินเนาะ ห่างมันยินเนี่ยนะ
เริ่มไม่โคตรเหนียวอ่ะ
เริ่มแม่งเอาตัดมา
ไว้กูแม่ง
โอ้ย
เปล่า
โชคดีโชคดี
แม่งยาดีวะ
อย่าอย่าอย่า
โอ้มันโคตรเร็วอ่ะ
ไป
เรียเรียเรีย จัดการไม่ได้กันแล้วจัดการกันไม่บีมันกำลังมาน่ะบีหรอก
หมดหรือยัง หมดหรือยังเนี่ย หมดแล้วเนี่ย เอาไม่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  ทดสอบทดสอบ
ไปแล้วแม่
ทีละคนก็ได้ ไปไป เอาไปไปดูคนที่สาม
ไป
ก้าวขาไปเร็วๆก้าวขาไปเลยก้าวขาไปอย่าหยิบมือซื้อก้าวขาไปมันสั่น
ไปไปเดี๋ยวเร็วเขาจะถ่าย
เกียบมันเตียง
ยอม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  ไม่ให้หยอมเลย
ก้าวขาไป ก้าวขาก้าวขยับมือไปขยับมือก้าวขาขยับมือก้าวขาไปเรื่อยๆ
ตกลงไปนี่ต่อแล้ววะ เออจะมีต่อดิ มันไม่ได้เรียกตึงๆก็จะคอ
แพมเร็วๆแพม
มันเร็วก็ได้ครับ
มา
เอาไปเร็ว
ทีละสามทีละสาม
มันเร็วก็ได้ ตกเด้อตกเด้อ
เอาไป
เป็นเม็ดไง
ผู้หญิงมีกี่หมู่ลูก
ใครใครเร็วขึ้นก่อนใครช้าขึ้นทีหลังนะ
สามค่ะ
แกเมื่อไหร่ไม่แก
อีกสอง
เริ่มไปอีหล่ะ
เร็วๆแพมเก่าไปเลยนะน้องมาตกดอก
ตกมันก็มัน
มันน้องมันโตสูงกว่าเอื้อยอีก ไปเลยมาตกดอก ตูนตูนอยากแสดงกับครูกับอาอยากจะอยาก
ก้าวขาไป โอ้ยอย่ายืนอยู่ซื่อไหม
ไป
เออก้าวขาไปก็บ่ฮอดเด้อบ่ก้าวขา
ไปเลยคนกูหน่อย
ไปเลย
ตกแล้วจะตกแล้ว
ใจเย็นๆ
ไปเลย
โอ้ขาสั่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตกไม่ตกไม่ตก
นี่น่าสิเหยียบตื้มเหรอทุกมึงอ่ะ
แค่แค่นั้นแม่อีแค่เนี่ย
ขึ้นใกล้ๆ เก่งก็ว่ามันเก่งเลย ก้าวไปรู้ยังกวนกัน ก้าวขาไปจนพ่อมึงลงมาไปเลย
มันจะตกปะ
คนต่อไปเชิญ
เก้า เก้า เก้า
ประมาณเก้า
อันนี้ค่ะถ่ายหนูนี่ค่ะ
อ้าวไม่ห้างครับ
ยัง
เออมึงในของกล้องของแท้
เต้นไม่ห้างนะ แสดงว่าไม่ได้เต้นเพลงไม่ห้างแล้วตอนแรก
ก้าวขานะก้าวขานะ ก้าวขาด้วยเอาต่อไป ไปครับเชิญเลย คนต่อไปคนต่อไปเล็กไปท้อไปท้อ ไป กัน จะกวนกัน นี่เป็นยังไงซักก่อนเลย ยังได้ขึ้นเสียงอยู่ซักเลย ใจเย็นรักษาระยะห่างครับอย่าเพิ่งไปใกล้กันมาก
สู้ๆได้
นี่เหนื่อยแล้วมันควร กูบอกแล้วเพื่อผู้มีต้องไปยืนสิแหละลงไปไปยืนสิแหละไปเร็วมันไม่ได้ลงอีหยังเย่ไม่ยังสมลง เป็นทางเรื่องอะไรให้เป็น โอ้แฟชั่นใหม่
ระยะห่าง
พี่แก้วไปท่าเล็บผ่ามาใหม่ บอกให้เด้อเห็นหลานได้สิบ่ไปเห็นน้ำ
เงากองเชียร์เชียร์หน่อยเร็ว
เลียนเลียนเลียน
แลนเลย ตนลงน้ำแล้วก็แลนมา
ระยะห่าง
ตายสู้ปะนี่ตายคู่ฟัดสู้แล้ว ให้ปะนี่ให้มา
ซอย
โยนแห้งๆเลยค่ะ
แล้วไปโยนกันสิตกอยู่
บอก
ไปไปไป
โอ้ยอย่าไปท่ามันเป็นขี้
อยากนั่น
อุ้ยทายไก่ได้ค่ะน้ำมันไงเอาไหม แล้วไปค้างไว้แบบ อ๋อ เราเปิดไปป่า แกค่ะ อย่าปา
ยางไปรอบ ยางไปเลยยางไปเร็วๆพอแล้ว คนอื่นเขาสิมาก่อน
พี่แม่ ขายาเขียว
คนอื่นเขาสิมาก่อน
โอ้ยไหล ตกยา
ก้าวขาก้าวขา
ก้าวก้าวขา โอ้ยลูกตกใจเอาไป ไปจะไป
ไป
ต้องใจยังว้าวจะอึ้ง อย่าตกกับตกอย่าดึงมือไปนั่งกับพ่อ
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ไปเพื่อน อย่าทำเพื่อนสิ พี่แบมพี่แบม
เขาจะได้เห็นอีหยังอยู่ในห้องตายไปว่าเหรอ
พี่แบมอยู่เฉยๆนะ
เลยไปเลยไปเลย
อย่ายอมอย่ายอม พี่แบมก้าวทางตรงสลับเท้าแทนมามันจะมาง่าย
เอาไปเลยไปเลย
เออไม่ได้ ได้จับแล้วจับให้แล้วจับให้แล้ว กระโดดลง
ไปเลยครับไปเลย
หันหน้าทางตรงแล้วสลับเท้าอย่างนี้นี่จับมือหน่อยจับ
ก้าวขาไปก้าวขาไป
เป็นแน่นอน
เออโอ้ยคนเขาสาจับเชือกซอยไป
เฮ้ยมึงกวนกูบ่
เตะเขาจับซอยไป
อีลิงบาบูไปง่ายก็มู
จับ
ปากี้มึงเปื้อนสุดแล้ว
เฮ้ยทำไมคนนี้ชิวจัง
โอ๊ยไม่ถ้ามันถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยมันจะมาง่าย
ไป สามไปเลย
ไอ้ป้อนรุ่นเด็กกับมัน
ก้าวขึ้นไปเลย
อ้าวคนที่สามหันมาฝั่งนี้
เหยียบจับจับเรื่องๆแล้วก็เหยียบเชือก
เดีย เดีย มาฝั่งนี้
สลับกัน
ทำไม
มันจะได้เดินง่าย
จะได้ balance อ๋อ
มันจะได้เดินง่าย
เออนั่นแหละไปที่ไหนไป ไปเลยไปเลย
ถ้าว่าสลับกันมันจะดึงไปดึงมานะ
ขาเนี่ย เออขึ้นสลับ
กูปวดเหนียวยังอยู่ในปวดเหนียวแมว
เวลาดึง
ปวดเหี่ยว
เอายางไว้เลยเนี่ย เอายางนับไปก่อน
เห็นไหมเห็นไหมถ้ามันสลับกันมันจะไขว้ไปไขว้มา
ขึ้นไปเร็ว
เดียว
ขึ้นสลับตามปลาไปเออ
ถ้ามันหลุดปุ๊บแข็งเก่งได้ปุ๊บรีบโดดเลย ปวดเหนียวขาแข็งหมดเลยวะ
เลยไปเลยไปเลย
ก็ย่าอย่าละ อย่าโยกแม่มูสิโต๊ะ เบาอย่าไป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 อย่า
เพื่อนเพื่อน
บอกจะกูยังแก่กูอย่า
เพื่อนเนี่ย
ขอโทษ
เป้าขึ้นเร็ว
อีป้ามึงอย่าละ ไปไปไปมือไปมือดิไปมือดิไปมือ
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ไปหน้าเร็วๆอย่ามือดิโอ้อันนั่นหาอยู่ได้ดิ
ไปลูกไปไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยมันห่างแล้ว ขึ้นแล้วนะ ไปโอเค โอ้เร็วเลยขึ้นต่อไปขึ้นเลยครับ
บ้านจับต้องตอนนี้เลยบ่
ไปอย่างเร็วเลย โอ้นั่นแหละ โอเค โอ้เร็วเลยไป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 
กูกลัว ห้าเทียบน้ำ
ไปครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลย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  ไปก้าวไป เอาไปเลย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  ไป ไปไปเร็ว
อุ้ยเหี้ยว่ะ
โอ้ยอาหารป่าของแท้ครับ โอ้อาหารป่าครับ
อย่าตกตรงนั้นมันเจ็บ มันตก
ไอ้ยังเออ
มาตกกลาง มาตกกลาง
มันกลางเลย
ไม่กลางมันเจ็บ เน่เน่เน่รีบมาเน่ เน่เน่มา เน่รีบมาเน่
ก้าวขาไปลูกก้าวขาไป
เน่เน่รีบมาเน่เร็วเร็วเร็วเน่เร็วเร็วเร็ว เดินไม่ไป ไม่ได้แกล้งแต่ซอยนี่แม่
อ่าเร็ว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  เร็วเร็วเร็วทำกับข้าวรออยู่ทำกับข้าวรออยู่เร็วเร็ว บอกเขาเร็วๆนะชื่ออย่าง
เร็วเร็ว
เร็ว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 
กันเออคืออยู่ยี่ลงที่ ลงโลลงโล
แม่เอ้ยแม่
เชื่อป่ะเชื่อป่ะตะกี้
หัวเราะอยู่
กูนกเอี้ยงไป
โอ้โห
ดีสุดแล้ว แม่งเขย่าเขย่าอยู่เลยนะกูไม่ไหว
ฟรีด้วยนะบอกให้
อย่างนี้ให้รายการหมา
แมนเป็นให้ไร
ได้พอมากเลย
เออมาเหี่ยว เห็นบอกค่ะมันก็จะมาสิลงละมันจะไปไงค่ะ กวนมูให้ยังว่าบ่เข้าใจ
ไปโยกไม่มันคนเจ็บมือ
พอเกลือพอเกลือไปนี้แล้วก็ไป
ไม่เป้าออกเลยแมนใช้กันได้ โอ้ยปวดแขน เพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกัน เพื่อนอย่าปากขึ้นได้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 
Exciting Exciting.
Anybody going?
ใครได้ลงแล้วใครขามแล้วไปนั่งทาเลยนั่งต่อแถวหา ขามแล้วนั่งทาเลยเด้อ ใครขามแล้วนั่งต่อแถวหาเลย
ปสี่ได้มาด้วยไหมปสี่ก็มาเหรอ นี่ปสี่นะครับ หันมาทางนี้สองคน หันไปทางนั้นหนึ่งคน
น้องมันบ่หอด
มีมีตก มีคนตกครับ
ไปก้าวขาไปลูกก้าวขาไปเลย
ใครใครพูดกับเพื่อนได้บ้าง
เลยเลยเลย สันมันตกนะ เลยสันเลยสัน อีเทียมตกเลย
ฝากไปฝากไปจับจับจับไปหน่อย ยาตี
โอ้ย
น้องมันบ่ฮอดเออ ไปน้องโตลงนั่นบ่เจ็บตัวไปเถอะน้องโตลงนี่เจ็บแน่นอน สไลด์ออกออกแมงสไลด์เดินมาเออลงเลย
เฮ้ยเร็ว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 
เสร็จแล้วไปนั่งขาเสร็จแล้วไปนั่งขาเลยไปเสร็จแล้ว
จับดีๆเร็วๆจับดี
ไปทำเมียด้วย สั้นเสือให้หมด
ไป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 ต่อไปต่อ กูโตลงในมั่วกู น่าจะอายน้องมากที่สุดในสามโลกแหละ กูกูบ่ยากแหละตาดิกูแบกเลยนะ
ๆจับดีๆนะครับ ข้างล่างมันมีสัตว์นะครับ จับดี
มันมีสัตว์มันมีหอย
ๆมันมีสัตว์เลี้ยงนะครับ อยู่ตรงล่างนะจับดี
ช่วยน้องสักด้วย
ไอ้วุ้นถ้ามึงตกกูจะเอาใต้กู
ๆเฮ้ยแป้งแป้ง มาเจรจาให้หน่อย เพื่อนถามพี่เลยแล้วพี่ตอบไม่ได้เลย แป้ง พี่ตอบไม่ได้มาเลยแล้ว
หมดแล้ว ทีมทีมทีมอย่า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  ตกลงมึงสลบเลยนะ
เอ่อคนที่สามชื่ออะไร ฮะ บอกนางแพมหันหน้ามาฝั่งนี้ บอกนางบอกคนที่สามนะหันหน้ามาฝั่งนี้ โอเคมาบัดเนี่ยแพมมา เร็วๆเร็วๆครับเร็วๆ เร็วหิวข้าวแล้วอยากไปหุงข้าวแล้วเร็วๆ อ่าบ่ายสองครับ อ่าบ่ายสองครึ่ง เร็วๆจับดีๆเร็วๆจับแน่นๆ อ่ารับเขาด้วย โอเค
ไปไหมแพม ไปไหม ค่อย ไปไหมเนี่ย
หืม หรือว่าได้ลืมมาเขาฮะไม่กินสองทุ่มหมดแล้ว
มึงเดินแบบนี้
หืม ปอไหนมอไหน มาเลยทั้งหมดเลยขึ้นมาอีก
ก็ตาย แขนก็ไม่ค่อยจะมีแรง
เฮ้ยมึงอย่าฟังขึ้นนะแม่มึงอยู่ไหนกัน
ขาก็สั่น ลมก็พัดแรงขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยวแค่ ว่าขึ้นมึงมาได้เหรอได้
ลงน้ำแม่ เชือกขาด ไป ไปไป
เชือกไอ้สีขาดแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังดังมาเลย
ตอนยางแบบ ตอนแรกแบบ คันแบบคันคนแบบประเทศงูงักมันกับ
มึงไอ้เกี่ยว โอ้ย
ตกแล้วป่ะ
เจมี่ตกให้เบิ่งแน่ เจมี่ตกให้เบิ่งแน่